เปิดภาพพิธาหยุดงานสองวันใช้เวลาอยู่กับลูก ขอเวลาสองวันอยู่กับลูก เปิดภาพพิธาลิ้มเจริญรัตน์พาน้องพีพิมพ์พักผ่อนกำลังใจที่สำคัญที่สุด วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกหก นายชัยธวัฒน์ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกล กล่าวถึงการพูดคุยกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ถึงทิศทางการเมืองหลังจากนี้ว่าได้มีการคุยกันจิตใจดีแข็งแรงดี ซึ่งที่ผ่านมานายพิธาไม่ได้พักผ่อนเลย จึงขอไปพักผ่อนกับลูกสาว ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมก็จะกลับมาทำงานกันอีกครั้ง การเมืองแบบพ่อคนถึงวันนี้มีคนจำนวนหนึ่งที่ยังไม่เชื่อในพรรค คุณจะทำความเข้าใจอย่างไร ถ้าผมบอกว่าให้ลองเปิดใจรับฟังมันคงเป็นการโรแมนติกมากเกินไป สิ่งที่ผมอยากบอกคือลองมองกลับไปข้างหลังแล้วถามว่าเราอยากจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรือ ถ้าเชื่อว่า สิบ ปีกว่าที่ผ่านมามันเป็นสังคมในอุดมคติแล้วก็อยู่กันไปเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม แต่ถ้าเราคิดว่าสังคมไทยติดลม ไม่ไปไหน ผมคิดว่าพวกเราจะต้องทบทวนกันใหม่ ช่วงหลังๆมาผมบอกธนาธรว่าผมการเมืองแบบพ่อคน คือไม่ใช่คิดแบบนักเคลื่อนไหวทางการเมือง แต่เราเห็นลูกเราหงุดหงิดกับโรงเรียนของลูก หงุดหงิดระบบการศึกษาของลูก ผมคิดเลือกพรรคการเมืองจริงจัง ตอนที่นั่งคิดเรื่องโรงเรียนลูกแล้วก็คิดว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษา ไม่อยากให้ลูกต้องไปโรงเรียนในระบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ แทนที่จะนั่งบ่นอยู่เฉยๆ ทำไมเราไม่ลองไปฟัดกับมันสักตั้ง